เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova สิบสอง เอส และ HUAWEI nova สิบสอง ไอ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนกล้องสวยระดับ Hi-res ถ่ายชัดทุกช็อตนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน HUAWEI มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือถึง สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือ HUAWEI nova สิบสอง Series นะครับ เป็นมือถือระดับ Hi-res นั่นก็คือ HUAWEI nova สิบสอง เอส แล้วก็ สิบสอง ไอ นะครับ จุดเด่นของ สอง รุ่นมีความแตกต่างกัน แล้วก็ในเรื่องของราคาก็แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันแรกคือ HUAWEI nova สิบสอง เดี๋ยวผมดูกันนะ ว่าเขาจะคุยอะไรก่อนเนาะ เอ่อ HUAWEI nova สิบสอง เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยคมชัดในเรื่องของกล้อง Ultra Wide นะครับ ที่ให้มาถึง หกสิบ ล้านพิกเซล และกล้องในเรื่องของ Ultra Vision นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถึงขนาดจับแล้วเท่นะครับ ดีไซน์บางเฉียบด้วย หกจุดแปดแปด มิลลิเมตร เอาใจสายวัยรุ่นนะ ด้วยพลังการชาร์จที่เร็วนะครับ หกสิบหก วัตต์ HUAWEI Super Charge Turbo สองจุดศูนย์ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือ HUAWEI nova สิบสอง ไอ นะครับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสวยระดับ Hi-res นะครับ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ให้เราถ่ายภาพได้แบบครบแล้วก็ชัดนะครับ และมีเรื่องของความจุที่โดนใจด้วยความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ใช้งานได้ยาวนานด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ โทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova สิบสอง Series นั้นจะมีหลายจุดที่น่าสนใจในเรื่องของกล้องเซลฟี่นะครับ ก็สวยด้วย Ultra Wide Angle นะครับ หกสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Vision นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นสอดคล้องและตอบโจทย์ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ การทำงานก็ถือว่าดี การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ HUAWEI Super Charge Turbo สองจุดศูนย์ ทำให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าแบต หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ รวมถึงกล้องนะครับที่มีความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ให้ความคมชัดแบบ Hi-res นะครับ Photography ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โดยเทคโนโลยีผสานพิกเซลนะครับ nine in one Pixel Fusion Technology นะครับ ช่วยทำให้ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ขนาดหน้าจอก็ใหญ่อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว Always on Display ประสบการณ์การใช้งาน ประมาณแบบว่าเหมือนโทรศัพท์มือถือเรือธงอะไรอย่างนี้เลยนะ ด้วย อี เอ็ม ยู ไอ นะครับ สิบสี่ เวอร์ชันใหม่นะครับ โดยรวมถือว่ามือถือทั้งสองรุ่นให้ความน่าสนใจและมีการเปิดวางขายแล้วพร้อมกับการจองนะครับ เริ่มต้นที่ HUAWEI nova สิบสอง เอส นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกันสองสีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ อีกตัวหนึ่งรุ่นน้องนะครับ HUAWEI nova สิบสอง ไอ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มี สอง สีครับ คือสีเขียวแล้วก็สีดำครับพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ฟรี HUAWEI ฟรีบัตร เอส อี สอง มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อซื้อตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายน จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ที่ HUAWEI Experience Store นะ สนใจก็ลองไปดูเครื่องจริงดูก่อนก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย